สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้มาพบกับช่อง Watt Chano อีกแล้วนะคะ จะพาทำสเต็กปลา สเต็กปลากะพงนะ ราดซอสเนยกระเทียมเนาะจะมีสับปะรดนิดนึงนะคะ เพื่อความเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูด ใส่พริกแห้งไปด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันต่อเลยนะคะสำหรับเนื้อปลาเนี่ยนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วเราก็จะมาซับน้ำให้แห้งนะคะ จะใช้วิธีบั้งหนังด้านหนังนะ บั้งบั้งเขานิดนึง เพราะว่าเวลาทอดเนี่ยหนังจะได้ไม่ไม่หดกรอบขึ้นมาทำไม่งั้นเขาจะทำให้ปลาจะเสียทรงเนาะ คือความที่เวลาที่หนังเขาถูกความร้อนเนี่ยเขาจะหดตัวนะคะ ก็จะบั้งบั้งหนังสักหน่อยนะคะ แล้วก็ตัดแบ่งเป็นสามชิ้นนะคะ เนื้อปลาเนี่ยจะโรยเกลือลงไปนะคะ ก่อนที่จะนำไปทอดเนาะ ก็จะโรยเกลือ กระเทียมนี่ก็จะหั่นเป็นแว่นๆบางๆนะคะ ไม่ได้ทำเป็นกระเทียมสับเนาะเราจะคั่วพริกไปก่อนนะคะ ใช้น้ำมันในกระทะเดียวกัน พี่วัดใช้เวลาทำกับข้าวนะคะ เพื่อนๆจะจะใช้อุปกรณ์น้อยเนาะ อันนี้ก็คือใช้กระทะใบเดียวทำไปเรื่อยๆนะคะ เช่น อันนี้เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะเริ่มทอดพริกไปก่อนนะคะ อ่ะ ในส่วนที่เราอยากจะคั่วไปก่อนเนี่ยนะ เวลาถ้าเราทำแบบนี้นะคะ เราคั่วพริกเนี่ยน้ำมันที่เหลือในกระทะเนี่ยเขาจะมีความหอมของพริกนะ แล้วตอนนี้ก็มีใบมะกรูดด้วยนะคะ ทอดไปก่อน ประโยชน์ของการทำกับข้าวด้วยภาชนะไม่กี่ชิ้นเนี่ย เวลาที่เราจะล้างจะเก็บจะล้างค่ะ มันจะสะดวกกับเราด้วยนะคะเพื่อนๆ วิธีการทำอาหารทานเองแบบนี้เนี่ยขอแนะนำเลยนะสำหรับคนที่อยู่หอพักเอ่ยคนที่อยู่คอนโดเอ่ยก็สามารถจะทำได้นะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เป็นวิธีการทำง่ายๆนะคะ เราสามารถที่จะทำทานเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อหิว เมื่อหิว เราต้องการทานเมื่อหิวนะคะ นี่ก็เป็นการตั้งไฟอ่อนๆทำพริกทอดเนี่ยนะคะให้หอมก่อน เราก็จะเจียวกระเทียมไปด้วยเนาะ เจียวกระเทียมไว้ล่วงหน้าก่อนค่ะ ด้วยกระทะใบเดียวกันเนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะนำปลาลงมาทอดนะ ใบมะกรูดทอดกรอบแล้วนะคะ ก็จะหยิบขึ้นไปวางไว้ก่อนค่ะ เวลาถ้าเราทำน้ำมันแบบนี้เนี่ย จะทำให้น้ำมันหอมมากๆเลยนะ มันจะได้กลิ่น กลิ่น เอ่อ เครื่องเทศของเราพวกนี้ค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำมันเจียว เจียวกระเทียม เจียวหอมๆไว้นะ แล้วเราจะตักกระเทียมเนี่ยพักไว้ก่อนค่ะ นำกระทะใบเดียวกันเนี่ยค่ะ มาทอดปลานะคะ เราสามารถที่จะใช้ภาชนะชิ้นเดียวนะคะ ทำกับข้าว ไม่ต้องล้างเยอะนะคะ สับปะรดเนี่ยเราก็จะนำลงมาย่างในกระทะให้สุกเลยนะคะ ทุกอย่างใช้ภาชนะใบเดียวค่ะเพื่อนๆนะ ค่อยๆทำ เราย่างสับปะรดให้เหลืองแล้วก็จะพักเขาไว้ก่อนนะคะหลังจากที่เราวางผักต่างๆสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำปลาลงมาทอดนะคะ นำปลาลงมาใส่ในกระทะ ซึ่งมีความร้อนอยู่แล้วนะคะ เอาด้านหนังลงไปก่อน แล้วก็ปล่อยให้เขาสุก ค่อยๆสุกไปนะคะ จะสังเกตดูว่าเราจะใช้ไฟกลางๆเนาะ ถ้าไฟแรงก็จะลดไฟลงนะคะเพื่อนๆ วางปลาไว้ในกระทะแบบนี้นะคะ ปล่อยให้เขาค่อยๆสุกนะคะ แล้วก็พอใกล้สุกแล้วเราก็จะกลับข้าง กลับด้านนิดนึง อืม สวยมาก ทอดปลานี่มันจะอาจจะยากนิดนึงเนาะ เพราะว่าเนื้อปลาเขาเนื้อนิ่มนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ได้เนื้อปลาทอดแบบนี้นะคะ ทอดไฟอ่อนๆสุกๆ สุกแล้วตักพักไว้ก่อนค่ะ ในกระทะใบเดียวกันเนี่ยนะคะ ก็จะใช้เนยลงมาละลายเลยนะคะ เพื่อจะทำซอสเนยกระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมที่เราเอ่อเจียวไว้แล้วก็คือที่เคยผัดน้ำมันไว้แล้วอะค่ะ ก็เอามาใส่เพราะว่าเมื่อกี้เราต้องการที่จะใช้น้ำมันหอม ได้ความหอมจากพริกและกระเทียมนะคะ ก็เลยใส่เป็นเจียวไปก่อน อันนี้ก็คือจะมาทำซอสนะคะ ใส่สับปะรดไปด้วยค่ะ สับปะรดนี่ก็เพื่อความกลมกล่อมนะคะ เด็ดพริกทอดลงไปด้วยนะคะ พริกทอด เพื่อความมีรสจัดนิดนึงนะคะ มีความหอมมีความเผ็ดเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ชิมดูแล้วก็จะได้ความเค็มแล้วก็มีความเปรี้ยวของสับปะรดด้วยนะคะ เปรี้ยวหวานจากสับปะรดนะคะ ก็จะเป็นซอสแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ซอสสำหรับไปราดตัวปลานะคะ ซอสเนยกระเทียม เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาจัดจานกันเลยค่ะ อันนี้เป็นสับปะรดที่เราย่างไว้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นใบมะกรูดทอดกรอบนะคะ อันนี้เป็นพริกทอดค่ะ กระเทียม อันนี้ก็เป็นเนยนะคะ อันนี้เป็นเนยกระเทียมที่เราทำเป็นซอสเนยกระเทียมเอาไว้สำหรับราดตัวปลานะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้จะมีรสเปรี้ยวๆนิดนึง แล้วก็มีความเค็มนะคะ มีความเผ็ดจาก มีความเผ็ดและหอมจากพริก พริกทอดนะคะ โอ้ยน่าทานมากๆเลยเนี่ยค่ะ กับข้าวที่เราทำทานเองนะคะเพื่อนๆ มันจะ มันจะได้ความรู้สึกว่าเออ มันเป็นความชอบของเรา มันเป็นความตามใจเราว่างั้นนะคะ เป็นสเต็กปลากะพง อันนี้ด้าน ด้านหนัง นี่ด้านข้างหน้า ด้านที่เป็นเนื้อนะคะ ก็จะแบบนี้นะคะ เราจะย่างให้สุกๆแบบนี้ค่ะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่อง Watt Chano ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ